ห้า เทคนิคลดเอวแบบเร่งด่วนด้วยการกินอาหารทั่วๆไปค่ะ ที่สามารถหาซื้อหาทำได้แบบง่ายๆค่ะ แบบที่นักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนเนี่ยทำแล้วได้ผลกันมากมาย เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ ตัดเครื่องดื่มหวาน อันเนี้ยเอวจะลงเร็วมากค่ะ ตัดเครื่องดื่มหวานแล้วก็ดื่มน้ำให้ได้ สาม ลิตรต่อวัน ข้อที่สองค่ะ เพิ่มโปรตีนจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ เต้าหู้หรือว่าเทมเป้ โดยที่ให้เรากินเนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว เช่นเราหนัก หกสิบ เนี่ยเราก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ เก้าสิบ กรัมโปรตีนค่ะ อันนี้เป็น เก้าสิบ กรัมโปรตีนที่เราควรกินต่อวันนะคะ แล้วเราก็เอา ยี่สิบ ค่ะ คือเนื้อ หนึ่ง ขีดเนี่ยจะได้ ยี่สิบ กรัมโปรตีน เราเอา ยี่สิบ ไปหาร เก้าสิบ ก็จะได้เป็นปริมาณค่ะ เท่ากับ สี่จุดห้า ขีด คือเนื้อเนี่ย สี่จุดห้า ขีดที่เราควรกินต่อวัน หรือถ้าเรากะเอาก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ สี่ฝ่ามือค่ะ ไม่รวมนิ้วนะคะ สี่ฝ่ามือครึ่งไม่รวมนิ้ว อันนี้เป็นปริมาณของโปรตีนที่เราควรกินต่อวัน พี่กุ้งคำนวณเอาไว้ให้แล้วค่ะ ดูได้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะ สามารถที่จะพิมพ์น้ำหนักเอาไว้ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวพี่กุ้งมาคำนวณโปรตีนให้นะคะ และยังคงกินแป้งนะคะ เราจะเลือกกินคาร์บจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีค่ะ ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันเผือก เรากินในปริมาณ หนึ่งทัพพีหรือประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะต่อวัน แต่ถ้าออกกำลังกายเนี่ยก็ให้กินเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าหรือว่า สอง เท่าค่ะ ขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายว่าหนักมากน้อยแค่ไหน ข้อที่สามค่ะ เพิ่มระบบเผาผลาญและสั่งสมองให้รับรู้ความอิ่มได้ทัน โดยการที่ให้ดื่มน้ำ สอง แก้วหรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลค่ะ ก่อนอาหาร สามสิบ นาที แล้วก็เริ่มต้นด้วยการกินผักก่อนนะคะ ประมาณ ห้าหก คำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยการกินเนื้อสักส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยสุดท้ายเราค่อยกินผักเนื้อแล้วก็ข้าวค่ะ รวมกัน และที่สำคัญนะคะ ควรที่จะเคี้ยวค่ะ ให้มากขึ้น คือเคี้ยวเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งนะคะต่อคำ อันนี้ก็จะช่วยให้สมองเนี่ยรับรู้ความอิ่มได้ทัน ทำให้เราอ่ะไม่กินเกินค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด นะคะ ก็คือกิน แปด ชั่วโมง แล้วก็หยุดกิน สิบหก ชั่วโมง ถ้าเรา กินตามข้อสองค่ะ ที่พี่กุ้งบอกเนี่ย จะสามารถทำให้เราฟาสสิบหก ชั่วโมงเนี่ยสบายๆเลยค่ะ ข้อที่ห้า นอนให้ได้ เจ็ด ชั่วโมง ถ้าเรานอนพอเนี่ย ความเครียดจะน้อยลง ความเครียดเป็นบ่อเกิดของพุงเลยค่ะ ถ้ากินดีแล้วนอนดีด้วย จะทำให้ลดได้ง่ายและเร็วขึ้นค่ะ เพื่อนๆเอาไปทำตามดูนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับการดูแลหุ่นให้ได้สุขภาพดีและไม่กลับมาโยโย่เนี่ยมาบอกอยู่เป็นประจำ และตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วน ซึ่งเป็นการดูแลหุ่นแบบสุขภาพดีและไม่กลับมาโยโย่เนี่ยด้วยการกินนะคะ ในสูตรเนี้ยจะไม่มีการกินคลีนหรือว่านับแคล ถ้าใครไม่ออกกำลังกายก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้ค่ะ ออกหรือไม่ออกก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีตัวเช็คตัวชงหรือตัวอาหารเสริมใดๆค่ะ ถ้าใครอยากให้พี่กุ้งเป็นพี่เลี้ยงค่ะ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่รวดเร็วเหมือนนักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนเนี่ย ตอนนี้พี่กุ้งยังมีโบนัส โคชชิ่งตัวต่อตัว สามารถที่จะขอรายละเอียดมาได้นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ